สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะแต้มรวม3ตัวบนนะคะเทียบชน5สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยแสข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะแต้มรวมนะคะ3ตัวบนนะคะเทียบชนนะคะงวดที่แล้วนะคะเทียบชน5สูตรนะคะไม่ได้รวมกับคู่คี่นะคะถ้ารวมคู่คี่ด้วย6สูตรนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราได้ตัวชนงวดที่แล้วนะคะแต้ม5แต้ม7แต้ม9นะคะผลรางวัลออกมานะคะที่สูตรนะคะ97นะคะแต้ม3ตัวบนนะคะก็คือเราเอา110หน่วยมาบวกกันนะคะ0บวก9เท่ากับ9 9บวก7นะคะเท่ากับ6นะแอดยึดนะคะตามคู่คี่นะคะก็ไม่ได้นะคะเอาแต้มรองมานะคะก็คือแต้ม6ตัวนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยในงวดนี้เนี่ยจะมีสูตรนะคะที่ยังเดินอยู่นะคะก็คือสูตรที่1นะคะสูตรที่2สูตรที่3แล้วก็สูตรที่4นะคะถ้าเพื่อนๆจะยึด4สูตรเก่าก็ได้นะคะแต่ว่าแอดลองเอาทำการเทียบชนแล้วนะคะถ้าชนแค่4สูตรเนี่ยมันจะได้นะคะตัวรองเยอะมากเลยนะคะแอดก็เลยนะคะเลือกมานะคะที่5สูตรนะคะบางคนก็ชอบบ่นนะคะว่าใช้นะคะสูตรเยอะเกินไปนะคะอันนี้ก็มีการบอกกล่าวในคลิปแล้วนะคะเหตุผลนะคะว่าทำไมนะคะต้องใช้นะคะสูตรหลายสูตรนะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะได้แค่4สูตรเก่านะคะก็เอาไปเทียบชนดูแค่นั้นเองนะคะแต่ว่าที่แอดใช้5สูตรนะคะแอดอยากจะได้นะตัวรองให้มาเหลือน้อยน้อยตัวลงแค่นั้นเองนะคะเรามาดูกันนะคะสูตรที่1นะคะสถิตินะคะ51งวด งวดที่ผ่านมานะคะเราได้นะคะที่แต้ม5 6 7 9 1 2นะคะผลรางวัลออกมาที่097นะคะเข้ามาที่แต้ม6สูตรเราจะใช้หลักหมื่นหลักพันร้อยบน10บน3ครั้งหน่วยล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1และบวกข้างที่2ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดไม่เขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ5บวก1เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก7เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7นะ7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4เราจะได้นะคะแต้มรวมนะคะ3ตัวบนในสูตรที่1นะคะแต้ม7 8 9 1 3 4 เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่2นะคะ สถิติ50งวดนะคะสูตรนี้ลงมานะคะทั้งหมดนะคะ4งวดแล้วนะคะตั้งแต่งวดที่ออก446นะ งวดที่ผ่านมาเด่นแต่แต้ม5 6 9 0 1 2นะคะผลรางวัลออกมาที่097นะคะเข้ามาที่แต้ม6สูตรเราใช้หลักหมื่นหลักพัน10บนหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1หน่วย10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่1 5บวก1เท่ากับ6 6บวก9เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6เราจะได้นะคะแต้มรวมนะคะ3ตัวบนนะคะในสูตรที่2นะคะแต้ม9 0 3 4 5 6สูตรที่3นะคะสถิติ49งวด งวดที่ผ่านมาเด่นที่แต้ม7 9 1 4 5 6นะ ผลรางวัลออกมาที่097เข้ามาที่แต้ม6สูตรเราจะใช้หลักแสนร้อยบน2ครั้ง10บน4ครั้งหน่วยล่างหน่วยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง2บวก0เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก6 9บวก5เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9เราจะได้แต้มรวมนะคะ3ตัวบนนะคะในสูตรที่3นะคะ0 2 4 7 8 9เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่4นะคะสถิตินะคะ55งวด งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่แต้ม5 6 7 9 0 3นะคะผลรางวัลนะคะ ออกมาที่097เข้ามาที่แต้ม6สูตรเราจะใช้หลักหมื่น2ครั้งร้อยบน3ครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 5ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่8 0บวก0เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2ฮะ2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0นะคะเราจะได้แต้มรวมนะ3ตัวบนในสูตรที่4นะคะแต้ม2 3 4 6 7 0 เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรใหม่นะคะสูตรที่5นะคะสถิติ51งวด เริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออก037นะคะเด่นแต้ม6 7 9 0 1 2เข้ามาที่แต้ม0งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่แต้ม1 2 4 5 6 7นะคะผลรางวัลออกมาที่0 9 7นะคะเข้ามาที่แต้ม6สูตรเราใช้นะคะหลักหมื่นหน่วยล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2 3ครั้ง10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2และบวกครั้งที่8 5บวก2เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1 1บวก5เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4นะคะ4บวก1เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0เราจะได้นะคะแต้มรวมนะคะ3ตัวบนในสูตรที่5นะคะแต้ม4 5 7 8 9 0ครบแล้วนะคะทั้ง5สูตรนะคะเดี๋ยวเรามาทำการเทียบชนกันนะคะเริ่มจากตัวแรกนะคะ7 7จะมีนะคะ4สูตร8นะคะ8มี3สูตรนะคะ9 9มี4สูตรนะคะ1มีสูตรเดียวนะคะ3 3มี3สูตรนะคะ4มี5สูตรนะคะเสร็จแล้วนะคะ0นี่นะตัวที่ชน5สูตรนะคะจะมีที่แต้ม4นะคะแต้มเดียวนะคะส่วนชน4สูตรนะคะจะมีที่แต้ม7แต้ม9แล้วก็แต้ม0นะคะชน5สูตรแต้ม4นะคะชน4สูตรนะคะแต้ม7แต้ม9แต้ม0นะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆมาดูนะคะถ้าว่านะคะใช้แค่4สูตรเก่านะคะจะได้นะคะที่แต้มนะคะ7นะคะที่ชนนะคะ3สูตร เสร็จแล้วนะคะแต้มนะคะแต้ม9นะคะที่ชน3สูตรนะคะเสร็จแล้วนะคะแต้ม1แต้ม3ก็จะได้ที่แต้ม3ด้วยแบบนี้นะคะแต้ม3ชน3สูตร แต้ม4ชน4สูตรอยู่แล้วนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ที่แต้ม0ด้วยแบบนี้นะคะชน3สูตรนะคะฉะนั้นมันจะมีเพิ่มมานะคะที่แต้มเมื่อกี้นี้แต้ม3เนาะแต้ม3ด้วยแอดก็เลยนะคะเลือกมาแค่นี้แล้วกันนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูนะคะแต้มดับนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะอันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆนะคะชอบมาอันเก่าเนี่ยเดี๋ยวแอดจะเขียนให้นะอันนี้นะคะชนแต้ม3ด้วยนะคะ จาก4สูตรเก่านะคะแต้ม3เสร็จแล้วนะคะเรามาดูนะคะแต้มดับก่อนนะคะ แต้มดับงวดที่แล้วเนี่ยเราได้แต้มดับที่80นะคะ43นะคะผลรางวัลออกมาที่097นะคะก็ดับผ่านนะคะทั้ง5สูตรนะคะเรามาดูของงวดนี้นะคะ สูตรที่1ดับมาแล้ว95งวดนะคะสูตรเราใช้10ล่างหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่1และบวกข้างที่2 9บวก1เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก2นะคะเท่ากับ6นะ ดับที่แต้ม6สูตรที่2ดับมาแล้ว216งวดสูตรเราใช้หลักแสนหลักหมื่น หลักพัน2ครั้ง หน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2 4ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1 4ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่3 2บวก5เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก7เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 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 8บวก4เท่ากับ2 2บวก3นะคะเท่ากับ5นะคะดับที่แต้ม5สูตรที่3นะคะดับมาแล้ว214งวดสูตรเราใช้นะคะร้อยบน4ครั้ง10บน10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 3 4ครั้งร้อย หน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกครั้งที่3ถ้าแอดขันตำแหน่งผิดให้เพื่อนดูตามที่แอดขีดนะคะ0บวก9เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5บวก0เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1นะคะดับที่แต้ม1สูตรที่4ดับมาแล้ว207งวดสูตรเราใช้หลักพันหน่วยบน10ล่างร้อยหน้าครั้งที่1 4ครั้ง10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1และบวกครั้งที่3 1บวก7นะคะ เท่ากับ8 8บวก9เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก5เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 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 2บวก3นะคะเท่ากับ5ดับที่แต้ม5นะคะสูตรที่5ดับมาแล้ว209งวดสูตรเราใช้หน่วยบน10ล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2 4ครั้งและบวกครั้งที่2 7บวก8เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก5เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก2ค่ะเท่ากับ0ค่ะดับที่แต้ม0ค่ะ ครบแล้วนะคะทั้ง5สูตรเก่านะคะดับที่แต้ม6 5 1นะคะ5ชนกัน2สูตรนะคะแล้วก็ดับที่แต้ม0แต้ม6แต้ม5แต้ม1นะคะแล้วก็แต้ม0นะคะดับแต้มนะคะรวม3ตัวบนนะคะ ในงวดประจำวันที่นะคะ16 ธันวาคม 2566นะคะเสร็จแล้วนะคะแต้มที่เราทำการเทียบชนเมื่อกี้นี้นะคะแต้ม4นะคะไม่ได้ติดแต้มดับนะคะฉะนั้นตัวเด่นที่สุดในงวดนี้นะคะก็จะเป็นแต้ม4นะคะ เสร็จแล้วนะคะแต้ม7แต้ม9นะคะไม่ติดแต้มดับนะคะแต้ม0นะคะเขาติดแต้มดับนะคะฉะนั้นแอดจะไม่เลือกมานะคะส่วนแต้ม3นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะมาจากสูตรเก่านะคะฉะนั้นก็เอาตัวรองแต้ม3ไปด้วยเลยแล้วกันนะคะ7นะคะ9นะคะ3นะคะเพราะว่าแต้ม3เขาก็ไม่ได้ติดดับนะ ให้เพื่อนๆเลือกพิจารณาเอานะคะถ้าชอบแต้มคู่นะคะก็แต้ม4นะคะตัวเดียวเพียวๆเลยนะคะเด่นสุดในงวดนี้นะคะแต่ถ้าชอบแต้มคี่นะคะก็พิจารณานะคะ แต้ม7 9 3ได้นะคะในงวดประจำวันที่16นะธันวาคม 2566นะคะเพื่อนๆชอบแต้มรวม3ตัวบนนะคะตัวไหนนะคะแต้มไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะนำไปใช้ด้วยตัวเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ